กิ๋นอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างตางสังคม และสแกน QR Code ไทยชนะ จะทำหื้อต้านห่างไกลโรคโควิด-19 ได้ ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ ฮู้ตันโควิด-19 เจ้า ขอเจิญต้านฮับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ ฮู้ตันโควิด-19 ปบกับข่าวสารความฮู้จากหน่วยงานตี้เกี่ยวข้อง ตางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ฮู้ก่อน ฮู้ตัน ป้องกั๋นได้เจ้า สวัสดีเจ้า ต้านผู้ฟังและต้านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ ฮู้ตันโควิด-19 นะเจ้า กับทีมงานสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากต้านฟังกั๋น ฮู้ก่อนฮู้ตันป้องกั๋นได้ โดยเฉพาะโรคโควิด-19 ตี้ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการนะเจ้า วันนี้ก็คงจะมาพร้อมกับทีมงานจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคตี้ 1 เจียงใหม่ วันนี้ได้ฮับเกียรติจากคุณหมอวาที สิทธินะเจ้า ท่านก็เป๋นผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคตี้ 1 เจียงใหม่ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข อยู่เป๋นเปื้อนได้ฮับฟังกั๋น วันนี้มาฮู้จักเรื่องของโรคโควิด-19 เรื่องสถานการณ์ต่างๆ ตี้เกิดขึ้นนะเจ้า รวมถึงกำแนะนำในการดูแลสุขภาพตั๋วเก่า ไปขอความฮู้กับคุณหมอกั๋นดีกว่าในช่วงนี้ รวมถึงมาตรการต่างๆ ตี้จะหื้อปี้น้องประชาชนจ้วยกั๋นดูแลสุขภาพตั๋วเก่ากั๋นนะเจ้า ไปปบกับคุณหมอกั๋นก่อน สวัสดีเจ้าคุณหมอวาที สิทธิเจ้า
ค่ะสวัสดีเจ้า
เจ้าคุณหมอได้ยินชัดเจนนะเจ้าวันนี้
เจ้า
เจ้า
ในวันนี้นะคะ ซึ่งที่จะมาพูดคุยหรือว่าเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของ โควิด-19 นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น สถานการณ์หรือว่าโรคแล้วก็ภัยสุขภาพที่พี่น้องประชาชนนะคะ ที่ก็ยังจะพบเจอที่ยังจะต้องต่อสู้กับมันอยู่นะคะ ซึ่งเราก็ได้มีการเผชิญกับโรคนี้เนี่ยมานานเนาะ ตั้งแต่ ปี 2563 นะคะ ที่ประเทศไทยเริ่มมีพบผู้ป่วยโควิด-19 นะคะ ซึ่งเริ่มเดิมทีเนี่ยก็จะมาเล่าสู่ให้ฟังเนาะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ ปลายปี 2562 นะคะ ช่วงประมาณ ธันวาคมเนาะที่ จะมีพบ ลักษณะของ ผู้ป่วยหรือว่าคนที่มีอาการนะคะ ที่ลักษณะของ มีอาการของปอดอักเสบนะคะ ที่ไม่ทราบสาเหตุเกิดขึ้นนะคะ ใน ประเทศจีนนะคะ ในมณฑลหูเป่ยนะคะ แล้วก็เขามีการ สงสัยนะคะว่าเอ๊ะผู้ป่วยทำไม มีพบจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในลักษณะของอาการปอดอักเสบคล้ายๆกันเลยนะคะมีต้นตอหรือว่ามันมีที่มาจากที่ไหนยังไงนะคะ ตอนแรกเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะแหล่งที่เป็นตัวในการที่จะแพร่เชื้อหรือว่าแหล่งที่ทำให้เกิดโรค ที่เราไม่รู้จักมาก่อนนะคะ ก็อาจจะเป็นที่ตรงตลาดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตลาดแห่งเนี้ยในประเทศจีนมณฑลหูเป่ยเนี่ยเขามีการค้าขายโดยเฉพาะ สัตว์นะคะ สัตว์ป่าจำนวนมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ที่เขามา ค้าขายในตลาดแห่งนี้นะคะ ซึ่ง เขาก็มีการสงสัยเกิดขึ้นนะคะ ว่าเอ๊ะ ตลาดแห่งนี้เนี่ย อาจจะเป็นแหล่ง โรคหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้พบผู้ป่วย ลักษณะของมีอาการของปอดอักเสบเกิดขึ้น เรื่อยๆ แล้วก็พบจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการระบาดเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่แค่ ในมณฑลหูเป่ยของประเทศจีน แต่กลับพบว่ามีการระบาดไปยังประเทศอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในลักษณะ ของอาการของโรคของผู้ป่วยเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกันคล้ายๆเดียวกันเลย นะฮะ ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้มีการ ตรวจนะฮะทางห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบ เนาะในนำตัวอย่างนะของผู้ป่วยเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น เสมหะก็ดีน้ำมูกน้ำลายหรือว่าเลือดก็ดีนะฮะไปตรวจทางห้องปฏิบัติการเนาะซึ่งก็ในที่สุดก็ทราบว่า ตัวเชื้อโรคนะฮะที่ทำให้เกิดลักษณะของปอดอักเสบ ที่เริ่มมาจาก มณฑลหูเป่ยประเทศจีนเนี่ยก็คือเป็นเชื้อไวรัสโคโรนา ชนิดหนึ่งซึ่ง เป็นไวรัสตัวใหม่นะฮะที่ไวรัสโคโรนาที่ชนิดเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยมันยังไม่เคยเกิดมาก่อนหรือว่าพบ เจอ ก่อนหน้านี้นะที่มันจะทำให้เกิดโรคลักษณะแบบนี้ในคนนะฮะต่อมาเนี่ยเขาก็ได้มีการ ตั้งชื่อเนาะว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนาะหรือว่าเป็นไวรัสโคโรนา 2019 นะฮะซึ่ง 2019 ก็คือ เขามีการตั้งขึ้นมาเพื่อ ให้มีการจดจำได้ง่ายนะครับว่า เชื้อเนี่ยมัน เริ่มเนาะมีการระบาดเกิดขึ้นในปี 2019 นะฮะหรือว่าปี 2562 นะคะถ้าเป็นพ.ศ.เนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปนะซึ่งไวรัสโคโรนา ก็ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีเขาเรียกว่ามันเป็น ลักษณะเป็นพี่น้องนะเดียวกันเนาะกับไวรัสโคโรนา 2019 หรือย่อชื่อย่อเดี๋ยวนี้อาจจะรู้จักกันในชื่อที่เรียกว่าเป็นโรคโควิด -19 นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีพี่น้องของโควิด -19 เนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนละนะฮะเป็นเชื้อไวรัสโคโรนานี่แหละเนาะซึ่งก็ถือว่ามี ความรุนแรง ของตัวเชื้อ ค่อนข้างมากเหมือนกันนะฮะหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะคุ้นๆบ้างนะคะอย่างเช่น โรคมือ นะคะหรือว่าโรคซาร์นะคะอันนี้ก็จะเป็น โรคที่เกิดมาจากไวรัสโคโรนา เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะคนละตระกูลเนาะหรือว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็อยู่กลุ่มเดียวกันกับพวกเป็นไวรัสโคโรนานะคะซึ่งก็ถือว่ามีความรุนแรงค่อนข้างเยอะทำให้ผู้ป่วยมีการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ทางเนี้ยนะคะมันมีตัวใหม่เกิดขึ้นมานะคะก็คือโควิด -19 เข้ามาแทนที่นะคะจะเห็นว่ามันมีการระบาดมีการติดเชื้อมีจำนวนของผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหรือว่ามีการระบาดไปทั่วโลกนะคะรวมถึงทั้งในประเทศไทยของเราด้วยนะคะซึ่งสถานการณ์ของโรคในประเทศไทยมันก็เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันก็คือเริ่มมาจากผู้ที่ มีการติดเชื้อหรือว่าป่วยด้วยโรคโควิด -19 นะคะที่มีการเดินทางเนาะมาจากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศ ต้นทางหรือว่าเริ่มต้นเนาะอาจจะเป็นประเทศจีนนะคะหรือว่าประเทศอื่นๆทางทวีปอื่นๆอย่างเช่นทวีปยุโรปทวีปอเมริกาแอฟริกาหรือว่ารวมถึงทวีปเอเชียใกล้ๆบ้านเราก็มีการระบาดเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยมีการเดินทางเข้ามาในประเทศของเรานะคะทำให้มีการนำเชื้อโควิด -19 ตัวเนี้ยนำเข้ามาในประเทศของเราด้วยเนาะก็ทำให้ เกิดการพบเจอผู้ป่วย เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีการระบาดเพิ่มขึ้นต่อมาในจังหวัดต่างๆเพิ่มมากขึ้นจน เกิดการติดเชื้อขึ้นทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะคะซึ่ง ก็ถือว่ามันเป็นโรคที่มันมาใหม่เนาะเกิดขึ้นใหม่ ในโลกแล้วก็ในประเทศไทยของเราด้วยนะคะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็จัด โรคโควิด -19 เนี่ยถือว่ามันเป็นโรคติดต่ออันตรายอย่างหนึ่งนะคะในพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะคะ 2558 นะคะซึ่งมีการกำหนดโรคนี้เพิ่มขึ้นมานะคะซึ่ง มันเป็นโรคอย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นโรคที่เกิดขึ้นใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนในการติดเชื้อหรือว่าการเกิดโรคในมนุษย์เกิดขึ้นมาก่อนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยมีการสงสัยหรือว่าสมมติฐานเกิดขึ้นมาว่าเอ๊ะมันอาจจะเริ่มมาจากสัตว์ป่าหรือเปล่านะคะซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่ามันเริ่มต้นมาจาก สัตว์เกิดมีการ ติดโรคโควิด -19 ขึ้นมาก่อนหรือเปล่าแล้วก็มีการ แพร่หรือว่าติดต่อมายังคนได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาค้นคว้าต่อไปว่าเอ๊ะสาเหตุจริงๆแล้วของตัวโควิด -19 นี่มันมาจากที่ไหนจริงๆนะคะซึ่ง ระยะฟักตัวหรือว่ากว่าจะเริ่ม อาการของโรคนะคะหลังจากที่มีการได้รับเชื้อตัวเนี้ยเข้าสู่ร่างกายเนาะเชื้อเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายได้ทางไหนได้บ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เกี่ยวข้องกับการ ไอจามนะคะการสัมผัสกับพื้นผิวที่มันมีเชื้อโควิด -19 อยู่นะคะโดย แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็จะติดต่อกันทาง จากทางระบบทางเดินหายใจนะคะการไอการจามการพูดคุยกันในระยะใกล้กันก็ดีนะคะสามารถที่จะได้รับเชื้อตัวนี้เข้ามาสู่ในร่างกายของเราได้นะคะหลังจากที่ เชื้อตัวนี้เนี่ย เราได้รับเข้ามา ในร่างกายแล้วเนาะก็จะทำให้เกิดอาการกว่าที่มันจะ ขยายเจริญเติบโตในร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดอาการหรือว่าอาการแสดงขึ้นมา ก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะก็จะประมาณได้ตั้งแต่1 ถึง 14 วันได้นะคะเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ 4-7 วันเนาะลักษณะของระยะฟักตัวของโรคหรือว่าหลังจากที่ได้รับเชื้อเข้ามาแล้วแล้วก็ จะแสดงอาการออกมาก็จะมีลักษณะของคล้ายๆนะคะระยะฟักตัวของไข้หวัดใหญ่นะคะแล้วก็อาการแสดงเนี่ย ก็มีลักษณะอาการคล้ายๆกันกับไข้หวัดใหญ่เหมือนกันนะคะซึ่งอาการที่พูดถึงเนี่ยก็ได้แก่พวกเป็นอาจจะมีไข้เนาะบางคนมีไข้บางคนอาจจะมีเรื่องของไอ มีน้ำมูก ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะมีอาการเจ็บคอ อ่อนเพลียหรือบางคนอาจจะพบมีอาการท้องเสียหรือบางคนก็อาจจะพบลักษณะของจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสซึ่งก็เป็นอาการที่ค่อนข้าง มีความจำเพาะอย่างหนึ่งนะคะต่อการติดเชื้อของโควิด -19 นะคะซึ่ง ประมาณครึ่งๆนะคะของคนที่ติดเชื้อหรือว่ารับเชื้อของโควิด -19 เข้ามาในร่างกายแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่มีอาการก็พบได้นะคะแล้วก็อีกครึ่งๆนะคะก็มีอาการอย่างที่บอกไปก็คือมีลักษณะของอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่ง ของกลุ่มคนที่ มีโอกาสเสี่ยงนะคะต่อการที่สัมผัสโรคนะคะก็คือกลุ่มคนที่อาจจะเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะที่สามารถที่จะ มีโอกาสสัมผัสกับเชื้อโรคได้ตัวนี้นะคะแต่ก็จะมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่ามีโอกาสที่เป็นกลุ่ม เสี่ยงสูงนะคะในการที่จะสัมผัสกับโรคโควิด -19 นี้นะคะได้แก่กลุ่มไหนบ้างนะคะก็ อย่างที่บอกตอนแรกๆนะคะว่ามันเกิดขึ้นมาแรกๆเลยจากกลุ่มผู้ที่เดินทางเนาะกลุ่มผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะสำหรับที่มีโอกาสได้รับเชื้อหรือว่าสัมผัสเชื้อนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มของที่ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขหรือว่าเป็นบุคลากรทางด่านหน้านะคะซึ่งบุคลากรกลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสเสี่ยงสูงนะคะที่จะต้อง มีการสัมผัสนะกับผู้ป่วยที่สงสัยหรือว่าผู้ป่วยจริงๆที่มีโอกาส ติดเชื้อแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ทางสาธารณสุขหรือรวมทั้งบุคลากรด่านหน้าที่เขาจะต้องไปคัดกรองค้นหา ผู้ป่วยอาจจะเป็น ในชุมชนก็ดีนะคะหรือว่าตามบ้านก็ดีนะคะหรือ เจ้าหน้าที่บุคลากรการแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะที่จะต้อง ดูแลรักษาผู้ป่วยหรือว่าคนไข้ต่างๆนะคะในโรงพยาบาลหรือว่าจะเป็นทั้ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลก็ดีนะคะหรือกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่เขาออกไปสอบสวนโรคนะคะในพื้นที่ในชุมชนต่างๆก็ดีรวมถึงบุคลากรด่านหน้าอื่นๆอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ ที่อาจจะเกี่ยวข้องทางด้านของ กระทรวงมหาดไทยเนาะอาจจะเป็น กลุ่มของบุคลากรที่อยู่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ประชาชน ชุมชนอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะที่เขาจะมีส่วนในการที่ออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของมาตรการหรือการป้องกันตนเองรวมถึงการ ค้นหา ผู้ป่วยหรือว่าผู้สัมผัสในชุมชนก็ตามนะคะหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขามีส่วน ช่วยนะคะในการที่จะ ควบคุมหรือว่าป้องกันผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วยนะคะอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารก็ดีนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือในการดูแลหรือว่าควบคุม การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่มบุคลากรที่ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงสูงได้นะคะ กลุ่มต่อมาก็คือจะเป็นพวก บุคคลที่ทำงานใกล้ชิดหรือว่าบริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะอย่างที่บอกว่าชาวต่างชาติหรือว่านักเดินทางที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนาะก็จะมีการนำเชื้อเข้ามาในประเทศของเราในช่วงแรกๆแล้วก็ เจ้าหน้าที่หรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องของในสนามบินก็ดีนะคะหรือว่า เป็นการกรุ๊ปทัวร์ท่องเที่ยวโรงแรมก็ดีนะคะบุคคลเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันนะคะที่จะมีโอกาสรับเชื้อโควิด -19 ได้นะคะหรือกลุ่มคนอื่นๆที่อย่างเช่นกลุ่มคนที่ทำงานหรือว่าเดินทางเข้าไปในสถานที่ที่ค่อนข้างแออัดหรือว่าพลุกพล่านนะมีคนมารวมกลุ่มกันเยอะๆหรือว่า มีคนมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะในสถานที่นั้นๆเยอะๆจำนวนมากนะคะอย่างเช่นในสถานที่อย่างร้านอาหารสถานบันเทิงร้านอาหารที่เป็นลักษณะกึ่งผับบาร์นะคะหรือว่าจะเป็นบ่อนการพนัน สนามแข่งขันกีฬาต่างๆนะคะหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะซึ่งสถานที่เหล่านี้ก็จะมีการรวมกลุ่มหรือว่าคนจำนวนค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนะคะแล้วก็มีลักษณะของ สถานที่เนี่ยมันค่อนข้างแออัดเนาะบางสถานที่ก็การระบายอากาศได้ค่อนข้างไม่ดีนะคะตรงเนี้ยก็จะเป็นสถานที่ที่ เป็นสถานที่เสี่ยงค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็คนที่เข้าไปยังสถานที่นั้นๆเนี่ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงสูงมากเช่นกันที่จะได้รับเชื้อโควิดนั้นได้นะคะ ต่อมาก็จะมีความเรื่องของความรุนแรงของโรคเนาะหลายคนก็มีความกังวลนะคะว่าเอ๊ะโควิด -19 เนี่ยมันเป็นเชื้อใหม่ที่ คนเราเนี่ยยังไม่ได้รู้จักมาก่อนเนาะหรือว่าร่างกายของเราเนี่ยยังไม่มีภูมิต้านทานนะสำหรับ โรคนี้เลยเนาะมันจะทำให้เกิดอาการรุนแรงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งการติดต่อ ของเชื้อนี้นะคะก็ถือว่ามีการติดต่อแพร่กระจายเนี่ยค่อนข้างง่ายค่อนข้างไวแล้วก็ค่อนข้างเร็วนะคะซึ่ง1คนถ้าผู้ป่วย1คนเนี่ยโอกาสที่จะสามารถแพร่เชื้อให้กับคนอื่นเนี่ยก็ได้มากตั้งแต่ 2-4 คนขึ้นไปเนาะยิ่งถ้ามัน มีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นในการแพร่กระจายอย่างเช่นอยู่ในสถานที่ที่มันแออัดสถานที่ปิดการระบายอากาศไม่ดีโอกาสที่มันจะแพร่เชื้อให้กับคนเยอะๆอย่างรวดเร็วแล้วก็ไวเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นได้เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่ ทำให้ มีอาการรุนแรงของโรคเกิดขึ้นอาจจะต้องจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลหรือโอกาสที่จะเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยมีโอกาสได้สูงในกลุ่มคนประเภทไหนก็คืออาจจะเป็นกลุ่มคนพวก กลุ่มเด็กเล็กนะคะหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุนะคะหรือเป็นกลุ่มที่ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังอยู่ด้วยนะคะโอกาสที่จะทำให้มีอาการรุนแรงของโรคโควิด -19 เนี่ยก็มีมากขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็มีเพิ่มขึ้นมากด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะในกลุ่มที่ เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดมีอาการหรือว่าอาการรุนแรงของโรคเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ มาตรการหรือว่าคำแนะนำนะคะในการดูแลตัวเองนะคะใน ทั่วไปนะคะสิ่งสำคัญเดี๋ยวนี้ล่าสุดเนี่ยอันแรกเลยนะคะ ก็บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะคำว่าบูค่าเนาะที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการรณรงค์หรือว่าแนะนำมาตรการนี้ออกมานะคะบูค่ามีตัวภาษาอังกฤษก็จะเป็น V U C แล้วก็ A นะคะซึ่ง ตัว V เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของวัคซีนนะคะซึ่งใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะมาโดยตลอดนะคะซึ่งเขาก็ได้มีคำแนะนำออกมาว่า ควรที่จะได้รับวัคซีนโควิด -19 นะคะเพื่อที่ช่วยในการป้องกัน นะคะโรคนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในการป้องกัน ที่ทำให้เกิดความรุนแรงของโรคแล้วก็ป้องกันโอกาสที่จะเสียชีวิต นะคะเกิดขึ้นได้เนาะดังนั้นก็เลยมีการ รณรงค์นะคะให้มีการฉีดวัคซีนหรือว่ารับวัคซีนนะคะของป้องกันโควิด -19 นะไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยเนาะโดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ที่ทำให้เกิดความรุนแรงของโรคอย่างที่บอกไปนะคะหลายคนก็มารับการ ฉีดวัคซีนนะกันอย่างล้นหลามนะคะแต่ว่าก็อาจจะมี บางคนนะที่ก็ยังมีการตัดสินใจหรือว่ามีความกังวลอยู่บ้างนะคะที่จะรับวัคซีนนะคะแต่ว่าก็อยากจะเชิญชวนเนาะพี่น้องประชาชนนะคะเข้ามา รับบริการการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะเพื่อที่จะป้องกันความรุนแรงของโรคและก็ลดโอกาสการเสียชีวิตได้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็กระทรวงสุขก็มีการรณรงค์ออกมานะคะรวมถึงผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 แล้วก็ มีการเชิญชวนรณรงค์ต่อนะคะในเรื่องของการได้รับเข็มกระตุ้นนะคะเพราะอะไรเพราะว่า เวลาหลังจากที่ได้รับวัคซีนอย่างเช่นอาจจะรับวัคซีน2เข็มครบแล้วเนี่ยค่ะแต่ว่า พอทิ้งระยะหรือว่า มี เว้นไว้สักระยะหนึ่งอาจจะเป็น2เดือน3เดือนหรือว่า6เดือนเนี่ยภูมิในร่างกายนะคะในการป้องกันโรคเนี่ยมันลดลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมีคำแนะนำว่า สำหรับคนที่ ครบนะตามระยะเวลาที่กำหนด ก็ควรที่จะมารับบริการการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เข็มกระตุ้นต่อไปด้วยนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิต้านทานของร่างกายให้มันสูงขึ้นนะเพื่อที่จะใช้กับการต่อสู้กับโรคโควิด -19 ได้นะคะ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด-19 วันนี้ก็เสี่ยงแหบดีปะกันได้ก็วันจันทร์ 6:30 นถึง 7:00 นเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเหียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า